สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วจ้าวันนี้สู้กับมาพ้อแม่ย่าคือเก่านะจ๊ะพี่น้องจ๋าวันนี้พาแม่ย่ามากินอ่อมน้องงัวพี่น้องจ๋าไปตลาดมาได้น้องงัวมาพี่น้องอาจจะบ่ค่อยงามปานใดเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยอันนี้หั่นมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋านี่นะโอ้ยแต่ก็แซ่บคือเก่าฝีมือแม่ย่าคือเก่าพี่น้องจ๋าอ่ะเราจะไปอะไรยังห่างย้ำ
อืมมาแซ่บๆนำกันค่ะ
อะไรแม่แซ่บๆมื้อนี้สาวโอกะบ่มีน้ำอมฤตพี่น้องจ๋าเห็นว่าก็ได้เห็นพี่น้องว่าบ่หลายคนมาสาวโอกะเห็นกินแซ่บแซ่บแต่เห็นกินเหล้ากินเบียร์เพราะว่าสั้นสาวโอก็เลยสิอยากถามพี่ถามน้องนะจ๊ะพี่น้องจ๋า
อืม
ระหว่างที่สาวโอกินกับบ่กินพี่น้องมักแบบใดคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์มานะจ๊ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ก็สิขอแบบ
มา มีข้าว สวย
<laughs> แต่ก็ฮือ
ฮ้อนๆพร้อมจ้านี่
แต่ก็ฮือน้ำด่ากินเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
แดกข้าวสวยพูละถ้วยพี่น้องจ๋า
อืม
น
อืมี่
อยากให้เบิ่งก่อนเนี่ย ไปตลาดพี่น้องมันบ่กลัวเป็นพ่วงแห้งปานใดหรอกพี่น้องจ๋ามันเป็นสีเกิดมาหยังก่อนแม่พี่เนาะเจอไข่สาเลยเป็นหยังอันนี้เป็นครั้งแรกนะพี่น้องนะครั้งแรกของสาวโอนะจ๊ะ
ใส่สา
ที่กินน่องงัว ที่กินน่องงัว
เอาให้มันสะใจไปเลย
กึดกึดกึดพี่น้อง อ่อมใส่ไอ้ผักซีแล้วก็ดอกหอมพี่น้องจ๋าแล้วก็ต้นหอม เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย อันนี้หั่นเรียบร้อยแล้วมันก็อาจสิแนมบ่ค่อยรู้เรื่องไปได้พี่น้องจ๋าเนี่ยมึงเนี่ยมันแซ่บดีเนี่ย เหมือนไข่ไข่เนี่ยน้อยมันนะพี่น้อง
เอาจ้าแซ่บหลายกินบ่เซาเลยบัดนี้ อืม
มันจะพาแม่ย่ามากิน อ่อมน้องงัว เพียงแต่เขาเจ้าว่าล่ะพี่น้องเอ้ยผู้เฒ่าเพิ่นว่าล่ะ ระหว่างน้องงัวกับน้องเมียอันใดแซ่บกว่ากันเขาว่าแต่ว่าน้องเมียว่าซั่น <laughs> แต่สาวโอก็ว่าน้องงัวแล้วพี่น้องจะมันแซ่บ สดแม่สด
ว่าสิสดฮ้อนๆมันก็เย็นก่อน อืม
เนี่ย หมองนี้มันแซ่บ
อืมใส่หมองแสบๆให้ซิมเบิ่งจักคำมัน
คำใหญ่ๆแบบ นี่มันมองหันใช่ไหม
อืม อืม
ติดกินเหรียญพี่น้อง มากินได้ดอก อืม อืมนี่แม่เนี่ย นี่มองนี่แซ่บ
อืมกินผักก็แซ่บ
แม่ยาขอกินแต่ผักบาด
เรากินผักหลายๆจะได้ บ่อ้วน
แม่ยากินแต่ผักสะโอฮะกินแต่ไอ้น้องงัวมันไหม <laughs> เอามันแซ่บดีเลยพี่น้องจ้ะเห็นว่าครั้งแรกก็ได้ เออมันแซ่บดีไหม
กินผักเยอะๆมีประโยชน์
มันบอกไม่กินข้าวพี่น้อง พวกข้าวใส่ไอ้พวกเครื่องนั่นแม่เนาะข้าวตะไคร้ใบบักกูลงไป แล้วก็ไอ้ผักชีลาวนะพี่น้องจ๋า ให้หอมเลยอ่ะ ถ้าเป็นก็กับแกล้มอย่างดีแล้วเนี่ย
อืม เอาหนึ่งเสาเอานี่ เอา ของแซ่บ ของหมักเสาโอเอาไปเลย
แม่ยาแม่ยาหักลูกไผ่
อืม <laughs>
แม่ยาหักลูกไผ่มัน <laughs> ให้เราพริกหน่อย เพิ่มความเผ็ดพี่น้องจ๋า
บ่เผ็ดดอกหวาน อืม หวานจ้วย อืม
ดูจ้ะ
อืม
ได้หยังไปลี้กินทางข้าง
โอ้ยเผ็ด
เอาอีกเอาอีก <laughs>
ข้าวสวยพี่น้องจ๋า เผ็ด เอาข้าวห้องทองกันหน่อยหนึ่ง
อืมกินผักเยอะๆ
เจอผู้นำหันเพชรเลย <laughs> สู่สายพี่น้อง เสียดายว่าไม่ข้าวเหนียว
ข้าวเจ้าแล้วเนาะพี่น้อง
มันจะสับข้าวเจ้านะ
ข้าวเหนียวมันต้อง พูนก้อยลาบไปพุ่นเนาะ แม่นบ่
แต่หนูมักข้าวเหนียวได้เนี่ย
ย่ากับลูกไผ่มักบ่คือกัน
<laughs>
จะมาสะน้ำซอยกันเนี่ยให้มันบก สะน้ำออกก่อน จะได้เห็นตอน
แซ่บดี กินเพลินดี บ่พ้นใส่มือคือเก่าจ้ะเนี่ย มีมือแน่สอดแน่คือเก่าพี่น้องจ๋า เอาไปเอาให้อิ่มเอาให้อิ่ม
โอ้ยอิ่มหลายคักเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กินข้าวกับต้มน่องงัวนี่มา
เอาให้อิ่มเอาให้อิ่ม
อิ่มอย่างคักเลยค่ะ แซ่บหลาย สดน้ำกรอบกรอบเลยบัด
เอาให้อิ่มได้ไหมเอาให้อิ่มให้อิ่ม หนูบ่ฟ้าวหนูบ่ฟ้าว
แซ่บ
บ่ฟ้าวบ่ฟ้าวหนูบ่ฟ้าว อิ่มบ่แม่แซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บแล้วเนาะฝีมือแม่ยายเฮ็ด
<laughs>
มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาแซ่บพี่น้องจ๋าอ่อมน้องงัวเด้อพี่น้องเด้ออ่อมน้องงัวกับแม่ย่านะจ๊ะอันนี้ก็เป็นฝีมือแม่ย่าเฮ็ดคือเก่าแหละพี่น้องจ๋ามันก็อาจจะเป็นแบบว่า พวงบ่ค่อยงามไข่บ่ค่อยงามปานใดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าสาวโอกับเบิ่งบ่ค่อยเป็นปานใดอันนี้เป็นครั้งแรกนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเป็นครั้งแรกที่สาวโอกินมันก็จะมีแบบมีไข่มันก็เป็นแบบเกิดมายังไข่ทรงไข่สาไข่ยังแบบพี่น้องจ๋าเห็นแต่พ่อขาเพิ่นว่าเนาะ แต่ก็แซ่บพี่น้องจ๋าแต่ก็แซ่บเด้อ อ่ะถ้ามากินหัวใจลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้สาวโอนี่เด้อจ้ะเด้อที่สำคัญพี่น้องจ๋าอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของสาวโอจ้าสำหรับคลิปนี้สาวโอขอไปก่อนจ้าพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะไปพร้อมแม่ยาและพี่น้องจ้าบ๊ายบายค่ะ